มาพี่น้องมาแซ่บๆกับประธานฮ่าง รอบดึก ซุปเห็ด เขาเรียกอย่างเนาะซุปรวมมีทุกอย่าง เอ้า ต้องเว้าไหลพี่น้อง ยัดซาลาเปาห้าง อืม ผักอย่างน้อยนี่ บ้านเจ้าเอิ้นผักอย่าง อืมเอาขมๆเนาะพี่น้อง ลวกมาแล้ว บ่เคยกินพี่น้องเลย แต่ว่าการหูดนี่ซ้ำซองเลย บ่เคยกินแต่ว่าการหูดนี่ซ้ำซองฮะ ผักด่างขม ผักขี้ขม อือ หนาวแห้งนครพนมพี่น้องเลย ดูแลสุขภาพไปด้วยพี่น้องเด้อคนไข้หลายช่วง ใส่พริกดิบนิดหน่อย อืม ซุปพี่น้องเลย มีเห็ดเห็ดกระด้าง มีถั่วฝักยาวมีหลายอย่าง ผักผักด่างขม ผักขี้ขม แกงใส่ปลาแห้งเนาะพี่น้องเนาะคือสิแซ่บ เอาอีกจะคำก่อนลาพี่ลาน้อง กินรอบดึก เป็นอาหารอีสานพี่น้องเนี่ย ภาคอื่นมันก็บ่ฮู้จักดอก เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็โอ้บ่เป็นตาแซ่บ แต่ถ้าคนอีสานเห็นก็โอ้คักแล้ว เอ้า สบายดีเจ้า